อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่บนดาดฟ้าที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์จะพามาดู ฟาร์มตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ ยังไม่ได้เรียกว่าฟาร์มหรอกนะครับ ที่เลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ได้เตรียมการแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศนะครับ ลมเย็นดีมากเลยนะครับ อยู่ชั้นบนของบ้านนะครับ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นสวนหลังบ้านนะครับ นี่ ที่พ่อพงษ์เคยรีวิวให้ดูนะครับ ว่าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นพวงแสดนะครับ ที่พ่อพงษ์ดึงมาเห็นไหมพ่อพงษ์ไปตัดแล้วนะครับ ตัดโคนพวงแสดเนี่ย ที่พ่อพงษ์ดึงขึ้นมาบนหลังคาเนี่ย แล้วก็เอาขึ้นมาบนนี่ครับ บริเวณนี้โครงเหล็กพวกนี้นี่พ่อพงษ์ทำไว้เป็น จะ20 ปีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ก็คือเป็นซุ้มพวงแสดครับ ทุกปีเนี่ยพวงแสดจะบานสวยอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ห้อยเต็มเลย แต่คราวนี้มาช่วงนี้ ตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนกำลังเป็นกระแสแล้วพ่อพงษ์เองก็สนใจอยากจะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็เลยหาที่เลี้ยงนะครับ ว่าบริเวณไหนของบ้านเราที่มันเหมาะ นะครับ เพราะว่ารอบๆบ้านเราเดี๋ยวส่วนใหญ่เห็นไหมครับ ก็นี่แหละมันมีแต่ต้นไม้เพราะพ่อพงษ์ปลูกเป็นสวนผสมผสานไปหมดแล้วนะครับ พื้นที่ว่างนะครับ มันก็จะมีเฉพาะตรงด้านหน้านะครับ หน้าบ้านทางโน้นนะครับ หน้าบ้านนอกรั้วบ้านติดถนนนะครับ ตรงนั้นถ้าเราเลี้ยงไว้ก็คงไม่เหมาะ เพราะว่า รั้วเราอยู่ด้านใน แล้วก็บริเวณด้านหน้าน่ะเป็นที่จอดรถนะครับ แล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยไม่สะดวก พ่อพงษ์ก็เลยตัดสินใจเอาตรงนี้เลยนะครับ นี่ บริเวณเนี่ยนะครับ บนดาดฟ้าแห่งนี้นะครับ ที่เมื่อก่อนพ่อพงษ์จะใช้ทำเป็นสวนครัวนะครับ ปลูกผัก ที่เรากินในครัวเรือนนะครับ ผักที่ อายุสั้นนะครับ ที่ปลูกอย่างพวก พริก พวก ผักอีตูหรือว่าแมงลักอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ แล้วก็ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลูกเป็นของกินเป็นสวนครัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะเป็นบอนสีนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับเป็นบอนสี มีพวกฮกหลงนะครับ เมื่อก่อนนี่คือตั้งแต่ ยังไม่เป็นกระแสน่ะข้างบนเนี่ยผมจะปลูกฮกหลงเต็มเลยนะครับ คราวนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วที่บอนสีมีกระแสผมก็เลยเอาออกขายนะครับได้เงินหลักแสนนะครับท่านผู้ชมเฉพาะฮกหลงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมปลูกแต่ฮกหลงอย่างเดียว นะครับโดยปลูกด้วยความชอบนะครับ ด้วยความชอบส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าเห็นฮกหลงแล้วใบมันสวยนะครับก็เลยปลูกไว้เนี่ยแบบเนี้ยท่านผู้ชม คราวนี้มันก็เต็มเลยนะครับเป็นกอเป็นกอบังเอิญนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วกระแสบอนสีมาแรงมากนะครับแรงเหมือนตั๊กแตนตอนนี้เลยนะครับ บอนสีนี่ก็คือกระถางเนี่ยขาดตลาดนะครับท่านผู้ชมจนหากระถางขายไม่ได้นะครับตามตลาดนะครับเพราะว่าคนนิยมปลูกมากแล้วก็ราคาแพงมากต้นขนาดเนี้ยต้นหลักพันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยต้นอย่างเงี้ยนะครับเมื่อก่อนนะครับหลักพันนะครับ นี่อันเนี้ยนะครับเป็นบอนของ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนี่ยบอนบุรีรัมย์นะครับสีบุรีรัมย์นะครับ ผมไปดูที่สวนที่บุรีรัมย์นะครับเขาขายกอครับ กอเป็นแสนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนั้นราคาแพงมากนะครับต้นเล็กๆนะครับผ่าหัวมีแง่งเดียว มีใบออกมาใบเล็กๆใบเดียวอย่างเงี้ยนะครับ500ตอนนั้นผมซื้อมาผมก็มาปลูกไว้ตรงนี้นี่แหละครับช่วงนั้นผมก็คิดว่าบนดาดฟ้าเนี่ยผมจะปลูกบอนสี นะครับก็เลยนี่แหละครับใช้สแลนนะครับพรางแสงนะครับกั้นนะครับแล้วก็มีพวงแสดนะครับ เอาไปเอามา2 ปีนะครับผ่านไปบอนสีตกนะครับ <laughs> ก็เลยนะครับก็เป็นแบบนี้แหละนะครับก็ บอนสีนะผมจะเอาไปปลูกไว้หลังบ้านนะครับผมก็ยกกระถางลงหมด จะเปลี่ยนนะครับคราวนี้ จากที่คิดว่าจะปลูกบอนสีก็จะเปลี่ยนเป็นมาเลี้ยงตั๊กแตนนะครับท่านผู้ชมดู นะครับเหมาะสมหรือไม่ยังไงก็ ดูเอานะครับ ตอนนี้ผมก็เอาพลาสติกใสนะครับมาคลุมเพราะว่าตั๊กแตนจะชอบแสงนะครับนี่ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับอันนี้แสงแดดจะส่องตลอดทั้งวันเลยนะครับท่านผู้ชมทั่วถึงคราวนี้ในส่วนนี้นี่ก็จะเป็น ที่เราสแลนนะครับที่เรามาใช้พรางแสงตอนนั้นนะครับผมก็ทำการฉีกเห็นไหมครับท่านผู้ชมผมฉีกนะครับเนี่ยนะครับฉีกแล้วก็ปูพลาสติกทับไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อรับน้ำหนักน้ำฝนด้วยนะครับก็เลยไม่เอาออกนะครับสแลนนะครับเอาไว้แบบนี้แหละแต่ว่าดึงเพื่อให้แสงผ่านลงมาข้างล่างเพื่อตั๊กแตนจะได้กินอาหารได้เยอะๆนะครับไม่เอาออกแต่ว่าถ้าถึงฤดูร้อน รอบต่อไปก็อาจจะซื้อสแลนมาแล้วก็มากบอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนั้นแล้วแต่นะครับ ดูสถานการณ์ก่อนว่า ตั๊กแตนจะไปได้แค่ไหนนะครับ เราเลี้ยงแล้วจะสามารถเลี้ยงได้นานแค่ไหน อันนี้ต้องดูสถานการณ์ต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเราจะคลุมพลาสติกก่อน นะครับนี่พลาสติกแล้วก็จะกันฝนนะครับทางนี้ฝนเวลาฝนสาดมาก็จะใช้พลาสติก กั้นตรงนี้นะครับ นี่ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงนะครับ ก็จะเอา กระชังนะครับตั๊กแตนมาผูกเลยนะครับ นี่ พื้นที่ก็ ล็อกละ3 เมตรนะครับ อันนี้ล็อกละ3 เมตร มี2ล็อก1 2นะครับมี2ล็อกก็6 เมตรกว่า ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ล็อกละ3 เมตรนะครับ ก็มี2 1 2นะครับนี่ก็พื้นที่ก็กว้างอยู่นะครับ สามารถห้อยกระชังได้2คูณ3นะครับ ถึง4กระชังเลยนะครับ ส่วนกระชังเล็กนะครับ ถ้าเราจะเอา1คูณ1อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า2คูณ1เราสามารถวางด้านข้างอย่างเงี้ยได้นะครับท่านผู้ชม นี่ด้านข้างอย่างเงี้ยได้นะ อันนี้ก็รอดูไปวันนี้นะครับ นี่ครับ ไข่ตั๊กแตนที่ผมซื้อมาได้2 วันแล้วนะครับ ผมก็ใส่กระสอบอบไว้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ดู มันออกเป็นตัวแล้วครับท่านผู้ชมนี่ซื้อมาวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันอังคารนะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร2 วันนะครับนี่ เป็นตัวแล้วนะครับ สีดำเริ่มออกมาแล้วนะผมก็เลยว่าจะต้องรีบกางครับ ตอนนี้กระชังเราก็มีแล้วนะครับ ก็จะรีบทำ เคลียร์บริเวณนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วก็จะได้เอากระชังมากาง แล้วก็จะได้เอาตั๊กแตนเนี่ย เข้ากระชังเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือนี่ครับ เอาไม้เล็กๆนะครับ มาขวางซีกนี่ เพื่อกันน้ำฝนตรงนี้มันจะค่อนข้างที่ว่า จะตรงนะครับ มันไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ก็ต้องใช้ ไม้มาสอดใส่เพื่อรับน้ำหนักน้ำฝนที่มันจะตก มาค้างอยู่ เนี่ยครับ แบบเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย นะครับ ที่ตัวค้างเนี่ยเราจะเคลียร์ออกนะครับ ส่วนทางด้านนู้นนะครับ ก็ลาดชันไปแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ใส่เติมไปนี่ครับนี่อันนี้มันก็จะลาดน้ำฝนก็จะไหลลงทางนู้นคราวนี้เราก็จะเอา นี่แหละครับ เอาพลาสติก มาล้อมบริเวณอย่างเงี้ยกันฝนสาดเข้ามา แล้วก็มีสแลนนะครับ เพื่อ รับลมต้านลมได้นะครับ อันนี้ก็คือ ฟาร์มตั๊กแตนนะครับ ที่ผมทำอยู่ข้างบนดาดฟ้าเปลี่ยนจากสวนครัว นะครับ เป็นฟาร์มตั๊กแตนท่านผู้ชม ดู นี่นะครับ ว่าที่นะครับฟาร์มตั๊กแตนในอนาคต <laughs> ตอนนี้เรียกว่าที่เลี้ยงตั๊กแตนดีกว่านะครับนี่ส่วนตั๊กแตนที่ผมเอามาเลี้ยงก่อนนี้นะครับ ก็โน่นครับเห็นไหมครับ เห็นพลาสติกไหมอยู่ข้างล่างนะครับ1ตู้นะครับ ตอนนั้นอันนั้นก็ออกมาได้8 วันแล้วนะครับ ที่ออกเป็นตัวนะครับกำลังรอบคาบรอบแรกนะครับ นี่ครับ อันนั้นเราจะยกขึ้นข้างบนไม่ได้เพราะว่าตู้มันเราไม่สามารถที่จะเข้าได้เพราะว่าช่องบันไดเรามันแค่มันแคบนะครับ แค่80เองก็เลยเอาขึ้นไม่ได้แล้วตรงนี้เราก็ล้อมหมดแล้ว ถ้าจะยกขึ้นมาด้านข้างมันก็ยกสูง ก็เลยเอาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ ตัวนั้นนะครับ เอาไว้ข้างล่างนะครับทำพลาสติกคลุมกันฝนไว้นะครับ นี่แหละครับคือ ที่เลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ ลมเย็นนะครับ อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนที่พ่อพงษ์ก็เสียสละพวงแสดนะครับ ซึ่งพวงแสดเนี่ยพ่อพงษ์จะชอบมากเลย เพราะมันจะสวยเราพ่อพงษ์ก็ชอบสีส้มนะครับ สวยนะครับ มันจะบานช่วงเดือนมกรากุมภานะครับ มกรากุมภาเนี่ย2 เดือนเนี่ยช่วงหลังปีใหม่เนี่ยก็จะเริ่มบานแล้วมันจะคุมหลังคานี้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากนะครับ อันนี้พ่อพงษ์ก็ปลูกมาพร้อมบ้านเลยก็คือตั้งแต่ปี 2545 นะครับ พวงแสดนะครับ ก็ 21 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่เสียดายนะครับ ที่จะต้องตัด อันนี้ที่ตัดก็เพราะว่าเราอยากเลี้ยงตั๊กแตนครับรอตามดูนะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์ว่าจะประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ